ไม่เป็นไรช่างแม่ง
ไปช่างแม่ง
ช่างแม่งไอ้เหี้ยเราจะถ่าย
ต่อเลย
เอาต่อเลยนักแสดงพร้อมนะไม่พร้อม ต้องพร้อมยังวะ เลยต้องเดิน
แบงค์ scene 1 take 10
Action เฮ้ยมันเข้าไมค์เหรอวะ เข้าครับเอาใหม่ โอ้ยไม่เป็นไรเหี้ยแต่ฝนตกแล้วไม่เป็นไรได้เข้าไปได้
เข้าธนาคารคนเดียวไม่ได้ เข้ามารปภ
ในกล่อง
เก็บใส่เก๊ะก็ได้มั้ง
กล่อง
กล่องเหมือนโดนไล่ออกเลย
มันก็ได้สื่อ
พี่เขา
มันอาจจะแบบมันอาจจะย้ายไปอยู่ประจำโต๊ะอื่นอะไร
ก็นี่ก็
เป็นหนี้ดีกว่าเป็นเรื่องเลย
มันมีไว้ก่อนอันนี้มีทำโรงแรมเนี่ย
เฮ้ยแรงๆเลย แรงเลยเนี่ย
นั่นไม่เกี่ยวจะเล่นมุกปัญญาอ่อน
เอาให้ปุ่มกระเด็นออกมา
แป๊บเนี่ย
เอาให้ปุ่ม
แล้วไอ้รูปแบบมันเป็นเห็น
บ้าน
ใจเย็น
อ้าว
ไม่ต้องกระเด็นก็ได้มันออกไปก็รถติดอยู่ดี มันออกน้องแข็งเรา
กระเด็นไหลเกิน
ปฏิทินก็มี
เขียน
ปฏิทินอยู่ตรงไหนดี
หน้าแฟ้มแม่งเลยลกๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้บอก
ลกไม่ใช่เหรอ
เรา
ถ่ายตรงนี้นะเดี๋ยวเราบุ๊กเนี่ย ทิ้งไปเลยได้อีกเหี้ย
ทิ้งเลยเหรอแป๊บนึง ทิ้งแล้ว
นี่ดีกว่าไหมตูน
มันมีเช็คชื่อผมเข้าไง
ก็เห็นเขาชื่อออก
ข้างเดียวเอง
เฮ้ยมันเล็กไปเหรอวะ ได้อยู่ได้อยู่
เอาให้เห็นประตู
เอาเห็นประมาณอย่างเงี้ย ไม่เดี๋ยวประตูเดี๋ยวเราขายกันเอาแค่นี้แหละ
พัดเอาแบนออกมันจะดู
พี่แป้งไม่ต้องหรอก ไม่เป็นไรเลย
พัดเดี๋ยวฉากเนี้ยคัดตรงที่
เฮ้ยกูรู้มึงไม่ต้องย้ำกู
รูปตรงหน่อยรูปตรง
ให้เดินมาเถอะ ให้เดินสะดวก
เปิดออกมาบอกนี่เวลางานนะเดี๋ยวครับ
นี่เวลางานนะเจ้าพัดจ้ะ
ได้มองที่หน้าผมมีอะไรดู ที่หน้าผมนี่ก็
เอาไปพูดอันเนี้ยคุย
ที่เวลางานนะ
กูหาสิ่งใช้เวลาเล่นบาส
ได้แค่นี้ทำไม่ได้แล้ว
เล่นบาส คุยเล่นบาสเป็นไงวะ
เอาไว้
เดี๋ยว
เอาไว้
ใครมา
เก่งมาเจอ
ออกแล้ว
ได้แมนสอนให้แมนเป็นโค้ชถูก
แน่นอน
สวัสดีครับ
ในแฟ้ม
มันไม่ค่อยเห็นเลย
คนเก่งเยอะเว้ยเหี้ยแบบ
พัดมันถ่ายอย่างเงี้ย
คนเหี้ยแล้วเหี้ยเวย์
เดี๋ยวมันมีทีละเรื่อง เนี่ยแบบมึงก็แบบทำเป็น จับแฟ้มเก็บแฟ้มอะไรอย่างเงี้ย
อะไรบอมเบย์
แล้วมึงก็นี่เลย
บอมเบย์
แล้วจับ
สูง
แล้วแบบทำเหมือนว่ามันไหลออกมาเอง
ทำไงวะ
ทำแบบ เฮ้ยมันไม่ไหล มึงหาวิธีเลยเฮ้ยหาวิธีเลยแล้ว
อยู่เอ
ไหลเอง
ได้ภาษาอังกฤษกูได้ภาษาพม่าอย่างเงี้ย
แบบอยากได้แบบ
มีโรตีเว้ยต้องมีโรตีร้านอาหารพม่า
ทำไง
อะไร
ง่ายกว่า
มีเรียนตรงดอนเมืองไม่ใกล้กูเหี้ย เรียนตรงไหนมองอยู่ตรงไหน
มองอยู่หลังบ้าน
นึกมุมเรือได้ปะที่ฉาก
เปิดไปสองหน้าก่อนก็ได้
ที่ฉากแรก
เปิดไปทั้งสองหน้า
มันคนละเส้นกันเลย
แล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ถ่าย
เออจะให้คนอยากรู้ว่ามันคืออะไร
ตรงมันอยู่ในแฟ้มเนี่ย
อยู่ในสมุดอันนี้
ก็จะตก
มันทำได้
แค่เปิด
เปิด
แล้วก็ตก
เนี่ย
แล้วเราถ่ายแล้วก็เปลี่ยนมุม
ไอ้ที่ไม่อย่างนี้แล้วมันก็ถ่ายอะไรอย่างนี้ไงเหมือนในคนเขียน
ไอ้เหี้ยดวงเลย
คนดูอยากรู้คืออะไร ไอ้นี่ก็อยากรู้ไอ้นี่หยิบขึ้นมา
แล้วดูนี้ถ่ายตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจากข้างหลัง
ก็เปิดแล้วดวงเราไปเก็บช็อตที่เขาพูด
ใช่แล้วเดี๋ยว
เกลียด
ยิงจากหลังมา เอาเนี่ยมันจะจบที่ เนี่ย
พูด
นี่เวลางานนะ
ขอโทษนะครับ
เออจะจบที่ตรงนี้จะจบที่
เปิดออกมาแล้วคัดเลย
เออสองคนนี้คุยเข้าใจกันแล้วนะ เดี๋ยวลองเริ่ม
กูพูดก่อนพูดก่อนใช่ป่ะมันต้องเก็บของก่อน ไม่เก็บของก่อน
คือเก็บของอยู่มึงก็เก็บของก่อนแล้วไอ้คุยเดินเข้ามานั่งใช่ไหม
เอากินแล้วก็เปิด
เออดูละ
4 วิก็ได้
เออสัก4 วิ ทำมาเป็นดูอะไรเงี้ยแล้วไอ้คุยค่อยเข้ามานั่ง แล้วไอ้คุยก็พูดตามบทไป นะ
มาจากไหน
แต่
มันมองไม่เห็นประตูแล้วใช่ไหม
เปิดออกมาพูดขอโทษนะครับ
แต่รูปอะคือรูปยังไม่ตก
คือฉากนี้จะไม่เห็นเลย
ฉากเฮ้ยฉากนี้รูปยัง
ถูกแล้ว
ฉากนี้รูปยังไม่ต้องนะ
ยังไม่ต้อง
รูปยังไม่ต้องนะมันก็จับแฟ้มอันนี้เดียวไอ้นี่ เออจับแฟ้มเก็บอะไรไปเฉยๆก่อน
ถ้านายยอมผลิต
มาซ้อมก่อนไหมซ้อมจริงเลยนะ เข้าฉากเลย
แล้วมันบอกว่าฉันผลิตจรวดในหลัง
ว่าถ้าเกิดตอนเก็บของ
หัวทุกหัวแบบ มันระเบิด
ให้
บอก
แก้ว
ไม่ได้บอกแค่นี้
อ๋อไม่ต้องปิดเอาปล่อย
สำเนียงแม่งไป ชอบนะ
ลุกลึกนิดหน่อยดีไหม
เอาละ
แล้วคุณจะมาทางไหนวะ
เอคุยจะนั่งตรงนี้
เอานั่งตรงข้าม
เออนั่งตรงข้ามเอคุยนั่งตรงข้ามใช่ไหม
ใช่
ไอ้บอสมันจะ
จะให้ประเทศเป็นประชาธิปไตย
เอาเอาลองเอาเก้าอี้มา
เข้าไปในนี้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวให้เขาออกมา
จบเป็นโคไปแล้ว
<laughs>
ต้องรู
แล้วให้เขาเดินออกมา
ทีสองก็จะผ่าน
ฟิสิกส์หรือเปล่า
เนี่ยฟิสิกส์รู้จักฉากยืนอยู่หลังประตูแล้วก็จะเดิน
แบบเดินออกมาจากห้องนี้
นั่งหลังกูตอนนี้ทั้งวัน
มันจะสั่นใครจะเข้าข้างใน
ที่หลัง
โอ้ยน่าจะเรียน
เดี๋ยวดูชุด
มันต้องถึงจะเข้าไปข้างในเหรอ
ไม่หลับในห้องหรอ
ไม่มี ยิงว่าง
ไม่ฉากนี้มันไม่ต้องเข้าแต่อีกฉากนึงที่ยิงจากข้างหลังมาคุยมันต้องเห็นเดินออกมา
เออใช่เพราะเดี๋ยวมึงต้องเดินออกมา ก็ต้องเข้าอ่ะเพื่อมันจะได้ไม่หลอก
ก็แง้ไว้อย่างนี้แล้วกูก็ที่เวลางานนะครับ
ไม่แต่ฉากนี้ไม่เห็น
ไม่มึงต้องเดินออก
รูปเอียงเหมือนเดิม
ไม่ได้
จบที่
เหรอ
งาน
ไม่ก็ติดไหม
ฉากนี้จะไม่เห็นตัวมึงมีแต่เสียง
ขยับได้เลยค่ะ
ปรับแล้วก็ถูกว่ามีก็เทียบปิด
ใช่มันก็จะมีเหมือนไหลเข้ามาบังเลนแล้วเราค่อยตัด
ติดแล้ว
เข้าไป
เออ เอาเลย
นี่มานี่มานี่ใกล้ๆใกล้
มึงเรียกเหมือนเรียกหมาเลย
เฮ้ยมึงเงียบๆหน่อยดิวะ
บอกกูด้วยเข้าตรงไหนบอกกูด้วยหลังดู CEO ใส่
เฮ้ยผู้หญิงหาย
ฮะ
CEO
เออมึงหล่อสัตว์
ไอ้พัดผู้หญิงหาย
FBI FBI เนี่ย
FBI
FBI แทน
พี่ครับเดี๋ยวถ่ายนะครับรบกวน
อยู่ใกล้ไฟหน่อยเนี่ยจะได้
ขอบคุณมากครับพี่
วิดีโอ
เงียบนะครับเงียบ
เฮ้ยไอเสียงเมื่อกี้มัน
แนวพร้อม
แต่อันนี้ไม่ได้
พัด
ก็เกินกล้อง
เงียบเงียบเงียบ อันนี้คือซ้อมก่อนนะแก้วอย่างที่บอกนะ
เลยซ้อมนะ
ซ้อมสเลดซ้อมซ้อมเฉยๆซ้อมเอาเลย นี่อย่างนี้ เดี๋ยวมึงจะแบบ มึงก็แบบดูงานอะไรเงี้ยเปิดมาดูแบบสักประมาณ 2-3 หน้าดูนะแล้วมึงก็เก็บเลยแล้วปิดแล้วมึงก็เก็บ
ผมทำหน้าเครียดเลย
เครียดเอาเครียดที่เหี้ย แล้วมึงก็เก็บลงมาแบบเก็บจัดให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วไอ้คุยก็เดินเข้ามาคุย เดี๋ยวลองซ้อมดู
คุยตั้งแต่ยังไง แต่ดูมา
เข้าใจนะ
เราเอาข้างหลัง
โอเค ลองซ้อมดูเอาใหม่เริ่มเลยแก้ว เออดีอย่างนี้แหละแต่คุย มึงก็นับในใจ1 ถึง 10อ่ะแล้วก็เข้าแล้วก็เดินเข้ามา
รู้เนี่ย ต้องรู้เนี่ย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวกูสะกิด
มึงบอกกูดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
เดี๋ยวกูสะกิด
มึงสะกิดกูด้วย
บอกกูดีกว่า
ได้ เดี๋ยวซ้อมใหม่อีกรอบนึงนะเว้ย ซ้อมอีกรอบนึงเพราะว่ามันยังเข้าไม่หมด
รอบท้าย
รอบสุดท้ายแล้ว
โอเคครับ
คนแก่
แล้วเมื่อคืนกูทำอะไร
เอาเลย
เมื่อคืนกูว่า
เฮ้ยไม่ต้องเสียใจ อเนกแม่งขี้ประจบ
โทษนะครับนี่เวลางาน
เออประมาณนี้แต่คุยแบบขอ
ต้องมีประโยคคุย
เสียง
ธรรมชาติ อย่า
อะไรวะ
ขอแบบธรรมชาติเลยนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเล่นให้ดู
งงเลย
ประมาณนี้ เดินมา
ตอนนี้ปล่อยตัวละครมาเดี๋ยว
ทำไมวะ
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำให้ดูเล่นไง
character ไม่เปลี่ยน
เฮ้ยนัทมึงไม่ต้องไปเสียใจนะเว้ย ไอ้อเนกแม่งขี้ประจบจะตายอย่าไปใส่ใจมันเลย
สีอ่ะ
เนี่ยประมาณเนี้ยแบบสีอ่ะเฮ้ย
เสียใจ
แล้วก็พยักหน้าให้
เออมึงก็ มองหน้า
พยักหน้าให้
มองหน้าแบบเฮ้ยเจคุยดูนะเฮ้ยนัท อย่าไปใส่ใจแม่งเลย อเนกแม่งขี้ประจบ
โทษนี่เวลางานทำดิ
คนไม่ทำอะไรไม่เคยต้องเจอความผิดหวังอะไรคนที่ทำอะไรที่ทำลงไปเกิดผิดพลั้งคงมีเราก็เป็นแค่คนที่ยังไม่เป็นก็เลยขอสักทีมันจะดีไม่ดีเราก็ต้องเสี่ยงขอลองสักครั้ง ก็เพราะว่าเรายังมือใหม่ ยังเป็นคนใหม่ ต้องขออภัยที่ยังไม่รู้ก็เพราะไม่ยอมเป็นคนเก่า ไม่อยากจะนอนเฉยอยู่แค่อยากลองดูให้รู้ด้วยตัวเองเราจะลบจะลมจะสมจะสนอยู่อย่างนี้ไม่นานเราให้ความผิดเป็นสะพานที่เราต้องข้ามพ้นมันไป
See the fast rain running through the tunnel. Keep your head up high over your trouble. I wonder why my friends enjoy this puzzle. They say use your brain muscle. You become a Q, the U, the A, the L, the R, T, Y,
ก็เพราะว่าเรายังมือใหม่ ยังเป็นคนใหม่ ต้องขออภัยที่ยังไม่รู้ก็เพราะไม่ยอมเป็นคนเก่า ไม่อยากจะนอนเฉยอยู่แค่อยากลองดูให้รู้จริงๆสักที